คลิปนี้เป็นคลิปที่กำลังมีดราม่าในอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนของเรานะคะ สวมเพียงชุดเกราะสีน้ำเงินนะคะ พร้อมหมวกนิรภัยกันสะเก็ดระเบิดหนึ่งใบนะคะ เพียงพอหรือไม่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาดูกันค่ะ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเจ้าชายแฮร์รี่จากราชวงศ์อังกฤษนะคะ ทรงสวมชุดป้องกันขณะที่ทรงดำเนินผ่านพื้นที่ที่เคยเป็นฐานทัพปืนใหญ่ใกล้กับเมืองดีรีคูทางตอนออกเฉียงใต้ของแองโกลานะคะ และทรงทำลายกับระเบิดหนึ่งชุดด้วยค่ะ โดยเจ้าชายแฮร์รี่ได้เจริญรอยตามพระมารดานะคะ ก็คือเจ้าหญิงไดอาน่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ เจ้าหญิงไดอาน่าทรงได้ช่วยสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาระเบิดอย่างมากนะคะ รวมถึงชะตากรรมของคนที่ใช้ชีวิตร่วมกับกับระเบิดอยู่ทุกวันค่ะ โดย สาม เดือนหลังจากการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รัฐบาลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศได้ลงนามในสนธิสัญญาออตตาวา ซึ่งการห้ามใช้การผลิตการสะสมและการขนย้ายระเบิดต่อต้านบุคคลค่ะ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งคลิปดราม่าในตอนต้นที่ท่านเห็น ท่านจะเห็นหน้ากากนิรภัยนะคะ การสะเก็ดระเบิด แล้วก็ชุดเกราะประเภทนี้นะคะ มาดูลักษณะการทำงานของนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเรานะคะ เราจะใช้เครื่องตรวจค้นนะคะ ในการฟังเสียงและตรวจหาทุ่นระเบิดค่ะ เมื่อเราได้ยินเสียงสัญญาณว่าเป็นวัตถุต้องสงสัยนะคะ เราจะนอนลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อทำการตรวจค้นนะคะ ในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะทำการแซะหาทุ่นระเบิด เพราะฉะนั้นชุดเกราะของเราจะป้องกันช่วงตัวและหน้ากากนิรภัยจะป้องกันสะเก็ดระเบิด กรณีระเบิดทำงานจะทำให้ปลอดภัยค่ะ ซึ่งชุดของเราจะแตกต่างจากการใส่บอมสูตรในการเก็บกู้ระเบิดแสวงเครื่องนะคะ เพราะว่าการปฏิบัติงานแตกต่างกัน แล้วก็ระยะอันตรายแตกต่างกันค่ะ อีกทั้งบอมสูตรนะคะ ค่อนข้างจะยากลำบากในการปฏิบัติงานในป่าในเขาค่ะ นักเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ยินดีปฏิบัติงานในความเสี่ยงเพื่อประชาชนทุกคน ขอเพียงให้ประชาชนทุกคนเข้าใจและเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณที่ดูจบค่ะ